บทที่ 1เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของหมู ยามที่มันถูกมีดปลายแหลมแทงคอนั้น ช่างบาดลึกเข้าไปในจิตใจของอาตงทุกครั้งที่ได้ยิน เด็กชายวัย13ไม่เข้าใจเลยว่า เหตุใดบิดาจึงมายึดอาชีพที่แสนจะทารุณโหดร้ายเช่นนี้ แม้จะได้ยินมาตั้งแต่เกิด เพราะตาแป๊ะเตี๋ยวยึดอาชีพขายหมูชนิดเลี้ยงเองฆ่าเองเสร็จ หากเขาก็หดหู่หม่นหมองใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียงมันร้อง เหมือนจะขอให้ไว้ชีวิต เด็กชายเคยฟังพวกผู้ใหญ่เขาพูดกันว่า คนที่ฆ่าสัตว์เมื่อตายไปจะต้องตกนรก เขาไม่อยากให้ผู้บังเกิดเกล้าตกนรก เพราะเคยเห็นภาพของนรกที่มีผู้วาดไว้ตามผนังโบสถ์มาแล้ว มันช่างน่าเกลียดน่ากลัวเสียเหลือเกิน นับแต่มารดาจากโลกนี้ไปตั้งแต่ปี 2460 เขาก็เหลือแต่บิดาเพียงผู้เดียว ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก เนื่องจากผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง พากันอพยพมาจากเมืองจีนตั้งแต่เขายังไม่เกิด จำได้ว่าตอนนั้นเขาร้องไห้มากที่สุดในชีวิต บิดาของเขาก็โศกเศร้าอยู่นานกว่าจะทำใจได้3 ปีแล้วสินะที่มารดาจากเขาและบิดาไป ก็พวกผู้ใหญ่อีกนั่นแหละที่พูดเข้าหูเขาบ่อยๆว่า ที่มารดาเขาอายุสั้นก็เพราะบิดาของเขาชอบฆ่าสัตว์ ถ้าเรื่องที่พวกเขาพูดกันมานั้นเป็นความจริง ป่านชะนี้มารดาก็คงถูกลงโทษอย่างสาหัสสากรรจ์อยู่ในนรก ช่างน่าสงสารมารดานัก เด็กชายวัย13ออกสับสนว่า ก็ในเมื่อบิดาเป็นคนทำแล้วยายกรรมจึงไปตกที่มารดา คนเราทำกรรมแทนกันได้กระนั้นหรือ อาตงเคยขอร้องให้ตาแป๊ะเตี๋ยวเลิกอาชีพนี้ แต่กลับถูกตะคอกเอาว่า ลืมมังลูกนักคอก สองให้ก็ไม่เอาว่าข้าหมูนั่งลีทำให้รวยเร็ว อีกหน่อยลือต้องมาฝึกกะเตีย โตขึ้นจะไล่ยึกอาชีพนี้เลี้ยงตัว บิดาของอาตงบอกอย่างนี้ แต่มันบาปนะเตีย เด็กชายท้วง บากเบิกชิกหายอะไร ว่าเลี้ยงลือมาจงโตป่างนี้ ไม่ใช่เพราะขายหมูเหรอ ยามใดที่ตาแป๊ะใช้คำว่าอ้วกับลูก แสดงว่าแกกำลังโกรธ เห็นเขาพูดกันว่าคนที่ฆ่าสัตว์เมื่อตายไปต้องตกนรกนะเตี่ย ลูกชายบอกกล่าว แล้วลือไปเชื่อมังทำไมฮืออาตงเชื่อทำไม ไอ้ชิคหายพวกนั้นมังอิจฉาอ้ว มังเห็นอ้วรวยกว่ามังน่ะ แต่ไปเตี๋ยวคิดไปอีกอย่าง ก็ไหนๆเตี่ยรวยแล้วก็น่าจะเลิกได้หันไปขายผักขายหญ้าดีกว่าจะได้ไม่ต้องทำบาปทำกรรมเชื่อข้าเถอะ อาตงพยายามเกลี้ยกล่อมผู้เป็นพ่อ เรื่องอะไรว่าจะเลิกก็ว่าทำมาตั้งแต่ลือยังไม่เกิดตั้งแต่มาจากเมืองจีนเดี๋ยวมังก็รวยครึ่งรวยครึ่ง ว่าแต่ลือเถอะต่อไปนี้ต้องมาฝึกงานกับเตี่ย แกออกคำสั่ง ไม่เอาหรอกเตี่ยข้ากลัวตกนรกเด็กชายรีบปฏิเสธ นรกนรกอะไรโง่ตายห่า ไอ้พวกเชื่อนรกมังพวกขี้เกียจ คงเราเกิดมาเลี้ยวก็ตายตายเลี้ยวก็เลี้ยวกังนรกสวรรค์มีที่ไหน เรื่องโกหกทั้งนั้น อีเอาไว้หลอกคงโง่ต่างหาก แต่แป๊ะเตี๋ยวพูดไปตามความเชื่อของตน แกไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตรงข้ามกับลูกชายซึ่งแอบไปคุยกับหลวงตาที่วัดบ่อยๆ จนเกิดศรัทธาประสาทะอยากจะบวชเป็นเณร จะได้ไม่ต้องมาฆ่าหมูขายอย่างบิดา เตี่ยข้าขออะไรเตี่ยอย่างหนึ่งได้ไหม เด็กชายทำท่าประจบด้วยการเข้ามาโอบเอวบิดา ตาแป๊ะอารมณ์ดีขึ้น ตอบลูกไปว่าขออะไรหรืออยากไล่อะไรเตี่ยจะให้หมกทุกอย่างแต่ลือต้องมาฝึกงานกับเตี่ย แกตั้งเงื่อนไข แต่สิ่งที่ข้าขอเตี่ยนั้นหากเตี่ยให้ข้าก็มาฝึกงานกับเตี่ยไม่ได้ ลูกชายชี้แจง หรือจะขออะไร ตาแป๊ะเตี๋ยวออกสงสัย อาตงรวบรวมความกล้าแล้วตอบว่า ขอบวชเณร นะเตี่ยนะ ข้าอยากบวชเณรอยากบวชมานานแล้ว ฮะ หรือว่าอะไรนะ บิดาถามเสียงดัง ข้าอยากบวชเณร ลูกชายตอบเสียงดังไม่แพ้กัน บวชเณร ตาแป๊ะเตี๋ยวทำตาโต คำพูดของลูกชายทำให้แกตระหนก หรือจะบวชทำชิบหายอะไรนี่หรือเป็นบ้าไปเลี้ยวเหรอ พูดอย่างฉุนเฉียว ข้าไม่ได้เป็นบ้าข้าพูดจริงๆให้ข้าบวชเถอะนะเตี่ยนะ อาตงวิงวอน วะไม่ให้บวช ข้าวบ้างเรามีกิง เรื่องอะไรจะไปเที่ยวขอข้าวคงอื่นกิง แกพูดโกรธ รู้สึกผิดหวังในลูกชายคนเดียวมาก ท่าทางอาตงคงจะเอาดีไม่ได้เสียแล้ว มีอย่างที่ไหนแทนที่จะยึดอาชีพดีๆอย่างที่แกทำอยู่กลับจะไปบวชเณร ข้างฝ่ายลูกชายก็รู้สึกผิดหวังในบิดาเช่นกัน บิดาไม่เคยรับฟังความคิดเห็นของเขา ไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตัวเขาเคยหนีไปคุยกับหลวงตาที่วัดพุทธารามบ่อยๆ เคยชวนแกไปด้วยหากก็ได้รับการปฏิเสธไปเสียทุกครั้ง ด้วยเหตุผลที่ว่า เสียเวลาทำมาหากิน และที่เขาไม่ชอบบิดาอีกอย่างหนึ่งก็คือ แกด่าเก่ง พูดคำด่าคำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร โดยเฉพาะคำว่าฉิบหายนั้น แทบจะติดปากเลยทีเดียว ตอนสายวันนั้น เด็กชายตงถือโอกาสตอนบิดาไปขายหมู แอบไปหาหลวงตาที่วัดพุทธารามด้วยดวงหน้าเศร้าสร้อย เด็กชายคลานเข้าไปหาท่าน แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างที่ครูเคยสอน หลวงตาครับ ผมพูดกับเตียเรื่องบวชเณรแล้ว แต่แกไม่อนุญาตครับ ตรงรายงาน ขณะพูดมือทั้งสองยังคงอยู่ในท่าประนม อันแสดงถึงความเคารพนบนอบต่อภิกษุอาวุโส ไม่อนุญาตก็บวชไม่ได้ ท่านกล่าวเสียงเรียบ เด็กชายจึงต่อรองว่า หลวงตาบวชให้ผมก่อนแล้วค่อยไปขออนุญาตทีหลังจะได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกอาตงเอ้ย มันผิดวินัย ผู้จะบวชต้องได้รับความเห็นชอบจากพ่อแม่ผู้ปกครองเสียก่อน ไม่งั้นบวชไม่ได้ ท่านอธิบาย เด็กชายตรงครุ่นคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ถามอีกว่า ถ้าขออนุญาตแม่คนเดียวจะได้ไหมครับ คงได้มั้ง ท่านผ่อนผัน ครั้นนึกได้ว่าเด็กชายเป็นกำพร้าจึงพูดขึ้นว่า ก็แม่ของเจ้าเขาตายไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ ผมจะบอกดวงวิญญาณของแกนะครับ จะไปจุดธูปบอกที่ฮวงซุย อาตงออกอุบาย ภิกษุสูงวัยซึ่งมีตำแหน่งเป็นสมภารวัด นึกชมในความเป็นคนเจ้าความคิดของเด็กอายุ13จึงตอบว่า ตามใจก่อนแล้วกัน จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ท่านมองอาตงอย่างถูกชะตา ดูหน่วยก้านแล้วเด็กคนนี้มีทีท่าว่าจะเหมาะสมกับเพศบรรพชิต บางทีอาจจะทำให้กรรมของผู้ที่เป็นพ่อทุเลาเบาคลายลงได้บ้าง นับเป็นวาสนาของตะแป๊ะเตี๋ยว ซึ่งแม้แกจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ หากก็มีลูกเป็นสัมมาทิฏฐิ เตี่ยของเจ้าคงไม่มาอาละวาดเอากับข้านะ ท่านพูดไปอย่างนั้นเอง รู้ว่าตาแป๊ะจะไม่ทำอย่างนั้น เด็กชายตงก็รับรองว่า เตี่ยไม่ทำอย่างนั้นแน่ครับ ผมรู้ เขารู้ว่าบิดาเกลียดพระ เกลียดแบบจงเกลียดจงชังโดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้สาเหตุ ว่าทำไมต้องเป็นเช่นนั้น บิดาเคยปรารภกับเขาบ่อยๆว่า เจียไม่อยากเห็นพระเลยอาตง เห็นแล้วมันครึ่งไส้อยากจะอ้วก ทำไมคงอื่นมันไม่เป็นอย่างเจียก็ไม่รู้ อาตงเคยเอาไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง เขาก็พูดให้อาตงไม่สบายใจว่า ที่เจียเป็นเช่นนั้น เพราะเป็นคนบาปหนาสาหัสมาก อยากจะถามหลวงตาอยู่เหมือนกัน แต่ก็เกรงว่าจะได้รับคำตอบที่ทำให้ไม่สบายใจอีก สู้ไม่ถามเสียยังดีกว่า อาตงเองก็ไม่รู้ว่าเพราะบิดาเกลียดพระจึงทำให้คลื่นไส้เมื่อเห็นพระ หรือว่าเพราะคลื่นไส้เมื่อเห็นพระจึงทำให้บิดาเกลียดพระ มันอะไรกันแน่ ยิ่งคิดก็ยิ่งงง เหมือนจะรู้ว่าเด็กชายกำลังคิดอะไรอยู่ ภิกษุสูงวัยจึงเอ่ยขึ้นว่า เตี่ยของเจ้าน่ะกรรมหนัก ไม่งั้นก็คงไม่ถึงกับเกลียดพระเกลียดเจ้าหรอก แต่ก็ยังโชคดีที่ได้ลูกมีปัญญาอย่างเจ้า จำคำของข้าไว้นะอาตง บวชแล้วก็ขอให้ทำกรรมฐานให้เคร่งครัด แล้วจะช่วยเตี่ยของเจ้าได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปจุดธูปบอกแม่ แล้วหลวงตาบวชให้ผมเลยนะครับ เด็กชายพูดอย่างปลาบปลื้ม บวชเสียวันนี้จะได้ไม่ต้องฟังเสียงหมูร้องให้ใจหม่นหมองอีก อย่าเพิ่งบวชวันนี้เลย ทางที่ดีเจ้ากลับบ้านไปก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยมา อย่าลืมเขียนหนังสือบอกเตี่ยเจ้าไว้เสียด้วย แกจะได้ไม่ห่วงว่าเจ้าหายไปไหน ท่านสมภารแนะ เตี่ยอ่านหนังสือไม่ออกหรอกครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกก็เอาไปให้เพื่อนบ้านอ่านให้ฟัง ขอบพระคุณหลวงตามากครับที่กรุณา เขาก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วคลานถอยหลังออกมา เมื่อได้ระยะห่างพอสมควร จึงลุกขึ้นเดินลงบันไดกุฏิมุ่งหน้ากลับบ้าน